ค่ะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะทางบลจ.ไทยพาณิชย์ก็ได้เปิดตัวกรรมการผู้อำนวยการท่านใหม่ก็คือคุณสมิทธ์ พนมยงค์นะคะแต่ทีนี้เนี่ยเป้าหมายแล้วก็รวมถึงวิสัยทัศน์ของคุณสมิทธ์ที่มีต่อเรื่องของตลาดการลงทุนจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
ค่ะ
คุณสมิทธ์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณสมิทธ์คะก่อนอื่นเลยถ้าเกิดเรามาดูกันเนี่ยนะคะในฐานะกรรมการผู้อำนวยการท่านใหม่ของบลจ.ไทยพาณิชย์เนี่ยเรามองตัวบลจ.ยังไงบ้างแล้วเรามองเรื่องของภาพรวมการแข่งขันของธุรกิจกองทุนรวมยังไงบ้างคะ
ครับผมภาพรวมของบลจเนี่ยต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับต้องทางคุณโชติกาก็สร้างรากฐานไว้ดีนะครับคือเน้นเรื่องความมั่นคงนะครับจะสังเกตว่าบลจไทยพาณิชย์เนี่ยมีสินทรัพย์ที่เราดูแลอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับประมาณ
ค่ะ
940,000 ล้านบาทนะครับ เราเป็นที่หนึ่งในกลุ่ม private fund นะครับหรือว่ากลุ่มนักลงทุนสถาบันนะครับแต่ว่าในกลุ่มรายย่อยเนี่ยนะครับเรามีสินทรัพย์ที่บริหารอยู่ประมาณ
ค่ะ
700,000 กว่าล้านนะครับ ถ้ามองถามว่านโยบายหลักที่ผมจะวางไว้ต่อไปนะครับก็คือว่าทำยังไงเราถึงจะเป็นที่หนึ่งในใจของลูกค้า
ค่ะ
นะครับซึ่งลูกค้าเนี่ยมองเราก็คือผลตอบแทนนะครับทำยังไงถึงจะให้กองของไทยพาณิชย์เนี่ยมีผลตอบแทนที่โดดเด่นนะครับ เข้าไปอยู่ในใจของลูกค้าแล้วไซส์หรือขนาดของการลงทุนเนี่ยมันจะตามมาเองนะครับ แน่นอนในกลุ่มลูกค้าสถาบันกับลูกค้ารายย่อยเนี่ยนะครับมีวิธีการมองที่ต่างกัน
ค่ะ
นะครับลูกค้าสถาบันเนี่ยจะมองผลตอบแทนเมื่อเทียบกับความเสี่ยงที่ลงไป
ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้เราทำได้ดีอยู่แล้วนะครับก็จะทำดีต่อเนื่องต่อไปนะครับในกลุ่มรายย่อยต้องบอกว่าบางทีลูกค้ามาเนี่ย คำนึงถึงความเสี่ยงน้อยหน่อยนะครับต้องการผลตอบแทนเป็นตัวตั้ง
ค่ะ
นะครับผมว่าโจทย์อันนี้เนี่ยทำให้เราต้องปรับกลยุทธ์นะครับปรับเทคนิคการลงทุนว่ากองไหนที่เน้นรายย่อยเนี่ยนะครับต้องมีการเน้นที่ผลประกอบการนะครับซึ่งไม่เพียงแต่ชนะเบนช์มาร์กนะครับต้องชนะคู่แข่งด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นนโยบายหลักที่จะขอปรับใช้ต่อไปในอนาคตครับผม
ค่ะ ค่ะพูดถึงตัวบลจ.ไทยพาณิชย์นะคะหลังๆเองเนี่ยความผันผวนมีมากมายพอสมควรเลยเหมือนกันผลตอบแทนเนี่ยเราก็ไม่ได้ติดตามมานะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราแบ่งเป็นกองในประเทศกับต่างประเทศเนี่ยเรามี performance เป็นยังไงบ้าง
ครับก็ต้องบอกว่า จริงๆเราเฝ้าดูอยู่ตลอดนะครับ 80% ของกองที่เรา เฝ้าอยู่นะครับหรือกองที่เราบริหารอยู่เนี่ยนะครับมีผลตอบแทนที่ชนะ benchmark
ค่ะ
นะครับคือดีกว่าตัวเปรียบเทียบหรือว่าตัวค่ากลางของนั้นแต่ถามว่าเราพอใจหรือยังเรายังไม่พอใจ
ค่ะ
นะเราต้องการว่าชนะ benchmark ไม่พอนะเราต้องการให้ชนะคู่แข่งด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถามว่า เราก็ต้องปรับปรุงหรือ sharpen นะครับนโยบายการลงทุนให้มันตอบรับกับโจทย์ของลูกค้านะครับโดยใช้เทคนิคของการเลือกหุ้นนะฮะใช้เทคนิคของ quantitative analysis
ค่ะ
นะครับใช้ market timing หรือการเลือกว่าจังหวะไหนจะเข้าจังหวะไหนจะออกมาผสมเพื่อที่จะสร้างอัลฟาหรือว่าสร้างผลตอบแทนที่เหนือกว่า benchmark และคู่แข่งนะฮะให้ตอบโจทย์ลูกค้าครับผม
ค่ะถ้าเรามาดูกันนะคะสำหรับสถานการณ์ในตอนนี้เรามองไงบ้างว่ากองทุนรวมเนี่ยยังน่าลงทุนอยู่หรือเปล่าแล้วก็จะสามารถเข้ามาช่วยสร้างผลตอบแทนที่ดีแล้วก็มั่นคงให้กับลูกค้าเราได้ยังไงบ้างคะ
ครับตอบได้เลยครับว่ากองทุนรวมเนี่ยน่าลงทุนตลอดเวลานะครับปัญหาคือว่า เรามีทางเลือกที่หลากหลายนะถ้าตลาดไทยไม่ดีเราก็มีทางเลือกไปลงทุนในตลาดต่างประเทศนะครับอย่างในปีนี้เนี่ยธีมหลักๆที่เราแนะนำให้นักลงทุนลองพิจารณาดูนะครับก็คือการลงทุนในตลาดยุโรปนะครับเราทางบลจ.ไทยพาณิชย์ก็มีกองทุนที่ไปเลือกลงทุนในตลาดยุโรปนะครับหรือ
ค่ะ
Euro Stoxx นะครับซึ่งนำเสนอให้กับลูกค้านะฮะแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าถามมองย้อนกลับไป
ค่ะ
นะครับ หลายคนจะพูดว่าโอ้ปีที่แล้วเนี่ยหุ้นสหรัฐขึ้นมาเยอะมากนะฮะต้องบอกว่าเราไม่ได้มาเพิ่งออกกองหุ้นสหรัฐเมื่อไม่นานนี้นะเราออกมาตั้งแต่ปลายปี 2012 นะครับ
คือออกไว้ก่อนตั้งแต่ก่อนที่จะบูม
ใช่ครับ นะฮะถ้าถามว่าเกือบ 18 เดือนแล้วนะครับที่เราออกกองนี้มาถ้านักลงทุนมาเริ่มลงทุนกับเราตั้งแต่ตอนเราเปิดตัวใหม่ๆนะครับซึ่ง
ค่ะ
S&P ยังไม่ได้วิ่งขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยนักลงทุนก็ได้ผลตอบแทนไปแล้วเนี่ยนะครับ 34% นะครับถ้านับจากปลายเดือนธันวา
ค่ะ
2555 นะครับมาจนถึงปัจจุบัน
ค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างของสิ่งที่ถือว่าเป็นหนึ่งในวิธีการในการที่เราจะตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้นะคะแต่ในปัจจุบันนี้เนี่ยสภาพการลงทุนค่อนข้างผันผวนสมิทมองตลาดไทยกับตลาดต่างประเทศยังไงเราก็จะมีคำแนะนำในเรื่องของการกระจายการลงทุนให้กับนักลงทุนยังไงบ้างคะ
ครับต้องบอกว่านักลงทุนรายย่อยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็มักจะ comfortable หรือว่ารู้สึกอุ่นใจถ้าเป็นการลงทุนในประเทศนะครับแต่ว่าปีนี้เราเองก็ต้องตระหนักดีว่า เศรษฐกิจในประเทศไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับถ้าดูบทวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์หุ้นก็ดีนักวิเคราะห์เศรษฐกิจก็ดีเนี่ยนะครับก็มีการปรับประมาณการลดลงตลอดนะครับต้องบอกว่าตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยยังไม่เห็นใครปรับขึ้นเลยนะครับทุกคนก็ปรับลดลงตลอดทีนี้ถามว่าในตลาดไทยที่ผันผวนหรือว่าอาจจะซึมลึกยาวได้เนี่ยนะครับทางบลจ.แนะนำลูกค้าทำอะไรนะฮะเราก็ทางบลจ.เขาแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยหันไปดูทางเลือกการลงทุนใหม่ๆนะครับการลงทุนในตลาดต่างประเทศซึ่งเขากำลังเริ่มฟื้นตัวจากวิกฤตนะเมื่อ 2-3 ปีก่อนนะก็เป็นโอกาสที่ดีให้เลือกลงทุนนะครับแล้วก็เพิ่มผลตอบแทนครับผม
ค่ะถ้าเกิดไปต่างประเทศเนี่ยตอนนี้เรามองระหว่างยุโรปอเมริกาญี่ปุ่นนะคะซึ่งก็เป็นดาวเด่นทั้งนั้นเลยที่มาฮิตกันในหลังๆเนี่ยนะคะในเมื่อเรามีวิสัยทัศน์ในการที่จะมองจังหวะการลงทุนที่ตั้งแต่เขายังไม่ขึ้นจนถึงปัจจุบันก็ขึ้นมาพอสมควรแล้วเรามองว่าจากนี้ต่อไปเนี่ย upside gain มันยังมีอีกเยอะไหมคะ
ครับผม ในถ้าเทียบ3ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเรามองว่ายุโรปเนี่ยน่าจะ น่าลงทุนที่สุดนะครับเพราะว่า2ประเด็นนะครับคือราคาแม้ว่าจะขึ้นมาแล้วนิดหน่อยนะครับมันยังต้องบอกว่าเขาเพิ่งผ่านวิกฤตเศรษฐกิจมาได้ไม่นานโอกาสที่จะขึ้นต่อยังมี นะครับ earning ในตลาดยุโรปก็มีการปรับขึ้นอย่างตลอดเวลา revise เปลี่ยนตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเรามองว่าตลาดยุโรปเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นกว่าคู่แข่งอีกสองตลาดนะครับแต่ญี่ปุ่นก็ไม่ขี้เหร่นะครับเรามองว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยได้รับอานิสงส์จากนโยบายการผ่อนคลาย สภาพคล่องทางด้านการเงินนะครับหรือที่มีการเรียกชื่อย่อกันว่า Abenomics
ค่ะ
นะครับก็คือการเพิ่มสภาพคล่องเข้าไปในระบบนะทำให้บริษัทญี่ปุ่นเนี่ยหรือสินทรัพย์ในตลาดญี่ปุ่นเนี่ยได้รับอานิสงส์ตัวนี้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มองญี่ปุ่นกับ ยุโรปนะครับสำหรับสหรัฐเองเนี่ยต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยโดดเด่นมาก
ค่ะ
นะครับอันนี้ต้องรอจังหวะนิดนึงนะครับเพราะว่า new high ตลอดเวลาถามว่าเราก็เป็นห่วงลูกค้าหรือนักลงทุนว่า
ค่ะ
ถ้าถามผมตอนนี้จริงๆสหรัฐเนี่ยเรามองว่าถ้าทำกำไรถ้าถือมาตั้งแต่ต้นเนี่ยให้ขายทำกำไรออกมาบ้างนะฮะแล้วถ้ามันย่อตัวลงมาเนี่ยค่อยเข้าไปใหม่ นะครับ
ค่ะแล้วก็เรามีวิธีรับมือกับ fund flow ในตอนนี้ยังไงบ้างเพราะว่าจริงๆถ้าเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะดูง่ายนะคะเพราะว่าโอเคเงินจากตรงนี้เข้ามาในกลุ่มประเทศนี้อยู่สักปี2ปีเราค่อยออกอันนี้แน่นอนบริหารง่ายแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีความรู้สึกว่า fund flow จะเข้าออกเร็วแล้วก็ไม่ได้เป็นจำนวนที่มากเหมือนเมื่อก่อนนะคะเพราะฉะนั้นในโอกาสที่ fund flow เป็นมีความเคลื่อนไหวแบบนี้เนี่ยเรามีการวิธีหรือกลยุทธ์ในการลงทุนยังไง
ครับอันนี้ต้องบอกว่า Fund Flow เนี่ยเราเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิดอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ Fund Flow เนี่ยมันจะ flow มาหรือ flow ไปเนี่ยมันก็มีเหตุผลถูกไหมครับถามว่านักลงทุนต่างประเทศหรือว่า
ค่ะ
ผู้จัดการกองทุนต่างประเทศเนี่ยเขาก็ไม่ได้เลือกตัดสินใจลงทุนด้วย อารมณ์ถูกไหมฮะเขาก็ดูพื้นฐานเพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยอยู่ใกล้ชิดโดยเฉพาะยิ่งอย่างในตลาดไทยเนี่ยนะครับในช่วงที่ผ่านมาเราก็มองว่าพื้นฐานหรือว่าตัว
ค่ะ
earning ของเราเนี่ย อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากแต่ราคามันลงไปต่ำ
ค่ะ
นะครับเมื่อราคามันลงไปต่ำหมายความว่ายังไงหมายความว่าความน่าลงทุนหรือว่า value ของมันเนี่ยค่อนข้างดีถูกไหมฟันมันก็ไหลกลับเข้ามานะฮะตอนนี้สถานการณ์กลับกันก็คือว่าราคาเนี่ยมันเข้าไปค่อนข้างจะเต็มมูลค่าแล้ว นะครับนักลงทุนที่เป็น professional หรือว่า ผู้จัดการกองทุนต่างประเทศเนี่ยก็ดูว่าเอ๊ะมูลค่ามันใกล้เต็ม value แล้วนะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีเรื่องดีๆหรือ story ใหม่ๆมาเนี่ยนะขายทำกำไรดีกว่าไหมเพราะฉะนั้นเราก็มองว่า fund flow ที่ไหลเข้ามาในช่วงต้นปี
ค่ะ
นะครับแม้ว่าการเมืองของเราเนี่ยจะมีเรื่องวุ่นวายต่อเนื่องมาเนี่ยนะฮะก็เริ่มจะขายทำกำไรออกครับผม
ค่ะสำหรับนักลงทุนบางท่านหรือว่าผู้ที่เป็นลูกค้าเงินฝากอยู่ในตอนนี้นะคะเราก็ทราบกันดีอยู่ดอกเบี้ยก็ต่ำติดดินมากเลยนะคะการลงทุนในกองตราสารหนี้เนี่ยถือว่ายังเป็นโอกาสและยังให้ผลตอบแทนที่น่าพอใจอยู่ไหมคะในช่วง
ครับผมแน่นอนครับการลงทุนในตราสารหนี้เนี่ยก็เป็นทางเลือกที่อาจจะเพิ่มความเสี่ยงขึ้นมานิดนึงนะฮะเมื่อเทียบกับเงินฝากแต่ก็ยังต่ำกว่าความเสี่ยงหรือความผันผวนของตลาดทุนนะครับ
ค่ะ
กองตราสารหนี้เนี่ยอย่างที่บอกคือไทยพาณิชย์เนี่ยโดดเด่นอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับก็มีการเลือกลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศนะครับแล้วก็ล็อกอัตราแลกเปลี่ยนนะครับเพื่อที่จะให้ได้ผลตอบแทนที่แน่นอนเมื่อลูกค้าเตัดสินใจลงทุนนะครับแต่ว่าขอเสริมอีกนิดนึงนะครับว่าอย่ามองแต่ตราสารหนี้อย่างเดียว
ค่ะ
นะครับมันมีตราสารบางชนิดที่ทำตัวคล้ายๆกับตราสารหนี้นะครับอย่างเช่นพวก property fund นะครับอย่างเช่น infrastructure fund นะครับพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นสัญญาเช่าระยะยาวนะครับหรือว่าเป็น สินทรัพย์หรือว่าตัวอาคารที่ปล่อยให้เช่า
ค่ะ
นะครับ แน่นอนก็จะได้ค่าเช่าเข้ามาอย่างสม่ำเสมอ
ก็หมายถึงผลตอบแทนที่นักลงทุนจะได้ก็ได้มาอย่างสม่ำเสมอด้วย
นะครับ ใช่ นะครับพออัตราดอกเบี้ยลดลงนะครับแต่ว่าเขาได้ค่าเช่าที่สม่ำเสมอมูลค่าของกองเหล่านี้จะเป็นอย่างไรมูลค่าก็เพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้มองทางเลือกการลงทุนอันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะปิดท้ายตรงนี้นะคะคือ AUM หรือว่า Asset Under Management นะคะของเราเนี่ยก็ใกล้ที่จะเข้าไป1ล้านล้านแล้วในปีนี้นี่น่าจะเห็นนะคะแต่ว่าแล้วหลังจากนี้ต่อไปแล้วคุณสมิทคะไอ้ตัว1ล้านล้านของเราจากนี้เนี่ยมันมีความหมายหรือมีนัยยะอะไรสำหรับเราในการกำหนดแผนงานต่อ
ครับผมว่าอย่างที่พูดไปสักครู่นะครับตัว asset under manage เนี่ยมันเป็นตัวสะท้อนความไว้วางใจของลูกค้าที่ให้เราดูแลนะครับแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าถามผมว่าเอาลูกค้าเป็นตัวตั้งก่อนลูกค้าเลือกเราเนี่ยไม่ได้เลือกเราเพราะ AUM
ค่ะ
นะครับลูกค้าเลือกเราเพราะผลการประกอบการที่ดีการบริหารจัดการความเสี่ยงที่รัดกุมนะครับการมี process ที่ ชัดเจนนะครับแล้วก็สม่ำเสมอมั่นคงมีจุดจำหน่ายที่สะดวกนะครับสามารถเข้าซื้อขายหรือว่าสับเปลี่ยนกองทุนได้อย่างสะดวกสบายนะครับอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องพยายามเร่งปรับปรุงนะครับถ้าผลการประกอบการหรือผลของกองทุนเนี่ยมันโดดเด่น
ค่ะ
ลูกค้าก็จะเลือกเราเพิ่มนะครับเรื่องความสะดวกสบายการให้บริการต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าไทยพาณิชย์ไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผลประกอบการของเราโดดเด่นด้วยเนี่ยนะครับ1 ล้านล้านก็ ต้องบอกว่าเป็นเป้าหมายที่ไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับได้แน่ๆครับผม
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณสมิทค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็เป็นผู้บริหารคนรุ่นใหม่นะคะที่มีแนวคิดมีวิสัยทัศน์ในการที่จะรุกทั้งการลงทุนแล้วก็รองรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะที่สำคัญที่สุดคือจะเข้ามาดูเรื่องของผลตอบแทนในแต่ละกองทุนนะคะเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคหรือว่านักลงทุนได้อย่างจริงจังด้วยนะคะอันนี้ก็คงจะต้องติดตามกันไปเพราะว่าตอนนี้ตลาดการแข่งขันเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงในเรื่องของธุรกิจกองทุนรวมด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทั้งหมดนี้ก็คือเวลาเศรษฐกิจภาคเช้า 10 นาฬิกาเดี๋ยวช่วงหน้าคุณอ๋อยอยู่ต่อนะคะดิฉันลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ